น้องนุ่นเอาปากคาบมาป้อนน้องนนท์ก็ได้
เอาน้องนุ่นดูดิ
แล้วทำไมต้องเป็นหนูอ่ะ
เอา
ก็เราเป็นพี่น้องนนท์เนาะเราก็ต้อง
เอา
ไม่เอาไม่อยากเป็นพี่
เอาดิเป็นน้องแล้วเอาน้องนนท์เอาแล้วเอา
เออน่ะเร็วๆรีบคาบ
เสี่ยวเป็นเสี่ยวอ่ะเสี่ยว
เออบักเดียว เฮ้ย
เอามานี่มานี่ถือให้งั้นน่ะ
เร็วๆนอนรอแล้วเนี่ย
ปิดไว้ปิดไว้
เฮ้ยไม่ต้องปีด
มา ใช่เดียวอ่ะ
ถ่ายได้ยังนี่กดได้ยัง
เอากิน
ยัง
เอา
เอาเดี๋ยวกดก่อน
เร็วๆ
เอาเร็วๆ
เอาลูกโอ้
เอา
มันสั้นๆว่ะ
อันดีๆมา
ป้อนดีๆน้องนนท์อาย
เร็วๆ
โอ้
อ่ะ
ย
เอ้ย
เอา
ไม่ได้
นิดเดียวเองแมวไหม
แบบนั้นไม่ได้มันต้อง
เอ้ย
อะไร
ไม่ต้องดูดแล้วฮะมันเหลือค่อยๆสั้นๆๆๆอ่ะ
ก็เราไม่กลับอ่ะ
เอาใหม่ อย่าเล่นว่ะ
ให้มันค่อยๆหายไปนะ
มันหัวเราะ
ไอ้นั่งดีๆดิไอ้นนท์
ให้มันค่อยๆหายไป
โอ้ ย
ค่อยๆหายค่อยๆหายอย่างเงี้ยเหมือนเงี้ย
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เอา
เดี๋ยวแม่ยายเห็นให้ไปมันเดี๋ยวนี้เลย
เอามันก็ยากอะไรอ่ะ
มันก็ มันพี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ฝั่งนึง
เดี๋ยว พี่ไปเปิดรถแห่ให้
เออ เอา
ให้มาสั้นของเราระยะ
เฮ้ยมันรู้งานด้วยหว่าเฮ้ยมันรู้งาน
เอาไปอันนี้เอา
รู้งานรู้งาน
เอาอะไรกินให้หมดก่อน
เอา
เอา
สั้นไปเรื่อยสั้นไปเรื่อยสั้นไปเรื่อยนะ
เอา
ก็น้ำมันหัวเราะ
นู่นนู่นหิวอ่ะ
เดี๋ยว ห้ามหัวเราะ5 4 3 2 1เอา
กินไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
กัดเข้าไปกัดเข้าไปอย่าหลุดอย่าหลุด
เอาไอ้นุ่น
ไม่หลุดอ่ะ
เอาใหม่มันหลุดไม่ได้ไม่ได้ห้ามหลุดพี่เอ๋
นนท์นะมันชอบทำหลุด
เอาใหม่พี่เอ๋
เอาเดี๋ยวพี่จะจับตรงกลางอย่างนี้เอา
เอา
ไม่หลุดนะทีนี้เอา
กรรมการกรรมการเอา
การแกล้งกันเกิดขึ้นแล้วค่ะตอนนี้
โน่นมา1 2 3เอา
เข้าไปเข้าไปเอามือออกมือออกเข้าไปอีกเข้าไปอีกโอ้ <laughs> น่ารักเหลือเกินครับ
อันนี้หยอกหยอกเราไม่มีอะไรกันครับ
อันนี้เราเล่นกันนะคะไม่มีอะไร
ยังไม่ติดกันนะครับ
เนี่ย
เราไม่มีติดนะครับติดมือผมเมื่อกี้ แต่เมื่อชิ้นแรกนะครับผมจะบอกเลยนะครับ น้องนนท์อมอย่างเงี้ย แล้วก็น้องนนท์ก็กลับด้าน
แล้วกลับด้าน
โดนไปอีกแล้ว
โดนแกล้ง
โดนแกล้งอีกแล้ว
โอ้ก่อนโอ้ก่อนให้กำลังใจก่อนโอ้
โอ
โอ้้
ป้อนน้ำป้อนน้ำด้วยกินขนมแล้วป้อนน้ำป้อนน้ำ
กินเดี๋ยวป้อนน้ำด้วยอ่ะ
มันยังไม่พอแก่นหรอก
แค้นแค้น
มันแค่นี้เนี่ย
มันต้องอย่างนี้
อาด้วยอาด้วย
โฆษณาขายโคก
โฆษณาบอก
สีเหลืองแน่นอน
น่ารักมากเลยครับพูดนี้ครับ
เอ้ยน้ำแข็งหก
โอ้โห
อ๋ออะไรนะ FC บอกอยากดูอีกรอบนึงอ๋อน้องนนท์ว่าไง
นี่อยากดูเจ๊จ๋ากับช่างเอียว
ปอน